เป็นกฎใหม่ของสายการบินสามารถปฏิเสธผู้โดยสารได้หากเจอ 6 กรณีนี้นะครับ ซึ่ง ใน 6 กรณีนี้ ใน 6 กรณีนี้นะครับ จะเริ่ม 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จริงๆมันก็มีกฎแหละออกมาโดยตลอดนะครับ สำหรับ ข้อมูลนะครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ ออกกฎใหม่ว่าด้วยการปฏิเสธรับผู้โดยสาร เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้โดยสาร ทั้งท่านนั้นแล้วก็ท่านอื่นๆนะครับ ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยและการรักษาความปลอดภัย ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ก็อีก 4 วันนับจาก 4-5 วันนับจากวันนี้นะครับ โดยกำหนดให้สายการบินของไทยและต่างประเทศที่เข้ามาใช้บริการนะครับ สามารถปฏิเสธการรับขนผู้โดยสารได้ 6 กรณีดังนี้ครับ <coughs> ไปกันช้าๆนะ กรณีที่ 1 ครับ ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษแต่ไม่ได้แจ้งหรือขอล่วงหน้า อันนี้จำเป็นนะ บางทีแบบ มันมี condition ที่จำเป็นมากๆนะแล้วไม่ได้แจ้งเขาไม่ได้สามารถเตรียมอุปกรณ์หรือว่าการช่วยเหลือ ใน flight ได้มันอันตรายนะครับ 2 ผู้โดยสารที่ไม่มีเอกสารการเดินทาง ซึ่งเป็นเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่สามารถใช้ระบุตัวตนได้แปลง่ายๆก็คือไม่มีเอกสารในการเดินทางนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนนะ อันนี้สำหรับคนที่เดินทางภายในประเทศนะครับบัตรประชาชนสำคัญนะครับ ตัวดิจิตอลถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะใช้ได้นะ แล้วก็ บัตรใบขับขี่นะใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะข้อ3นะครับผู้โดยสารที่ หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองไม่อนุญาตให้เดินทาง นะครับ อันนี้ก็คือผิดอะ ว่ายังไงก็คือผิดกฎหมายนะก็ไม่อนุญาตให้ เดินทางได้นะครับ กลุ่มที่ 4 ก็คือผู้โดยสารที่เป็นทารกแรกเกิดอายุต่ำกว่า 14 วัน แม้ว่าจะเดินทางกับ เขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าผู้อนุบาลแล้วก็ตามนะ มีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ information หรือว่าหลักฐานที่เราจะใช้ proof ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินทาง กับเด็กทารกแรกเกิดที่อายุต่ำกว่า 14 วันหรือเปล่า เช่นมันอาจจะมีเหตุจำเป็นจริงๆ อันนี้ก็ขอได้นะครับ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าเช่นกันนะ กลุ่มที่ 5 ก็คือผู้โดยสารที่อายุต่ำกว่า 5 ปีหรือ 5 ขวบเนี่ยแล้วเดินทางโดยลำพัง อันนี้ไม่อนุญาตแล้วนะครับ ก็ จำเป็นครับที่จะต้องไปพร้อมกับ ผู้ปกครองนะครับ ข้อ 6 นะครับ ผู้โดยสารที่มีอายุครรภ์เกินที่กำหนดในเงื่อนไขในการขนส่ง ของสายการบิน ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ 7 เดือนมั้ง ถ้าจำไม่ผิด 7 หรือ 8 เดือนเนี่ยแหละที่ห้ามตั้งแต่อายุครรภ์เท่านั้นนะรู้สึกจะห้ามแล้ว เพราะว่าเกิดไปคลอดบนเครื่องอะไรเงี้ยมันโอ้โหมันวุ่นวายแล้วก็ มี สิ่งที่จะต้องจัดการค่อนข้างเยอะนะครับนั้นก็ ยังไงดูความเหมาะสมด้วยสำหรับคนที่มีอายุครรภ์เกินเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางก็คงต้องขอใบรับรองแพทย์แล้วก็ไปชี้แจงด้วยนะครับนอกจากนี้สายการบินยังสามารถปฏิเสธการรับผู้โดยสารที่มีสัมภาระที่ไม่ยินยอมให้ค้นได้ด้วยนะหรือไม่ผ่านการตรวจค้นได้ด้วยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกัน ฝากเตือนนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่เดินทางต่างประเทศนะครับบางทีไปเจอเพื่อนเจอคนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามมาขอให้เราโหลด ของแทนเพราะว่าตัวเองใส่ของมาหนักเกินหรืออะไรก็ตามเนี่ย ต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดไม่ใช่คนในครอบครัวจริงๆไม่ใช่พี่น้องพ่อแม่จริงๆเนี่ยอย่าเลยครับมันเสี่ยงเพราะชื่อเรานะถ้าเกิดใบนั้นถูกตรวจค้นแล้วเจอสิ่งผิดปกติเราซวยนะจะไปบอกว่าเป็นของคนอื่นก็โอ้โหเหนื่อยอีกอย่าไปใจดีกับเรื่องแบบนี้นะบางทีผมก็เข้าใจนะแต่ว่ามันก็อันตรายเนาะยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะครับ